แมนยูกำลังเจอกับปัญหาหนักครับผมเมื่ออามัดเดียโลมิดฟิลด์ตัวรุกวัย 22 ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในช่วงซ้อม จนอาจต้องพักยาวไปจนจบซีซั่นนี่เป็นข่าวร้ายที่สุดในบรรดานักเตะที่เจ็บทั้งหมดของทีมในสัปดาห์นี้ครับลอรี่ไวเวลนักข่าวจากดิแอตแลนติกรายงานนะครับว่าการบาดเจ็บของเดียโลครั้งนี้ส่งผลกระทบหนักต่อทีมมากกว่าการเจ็บของคอบบี้เมนู มานูเอลอูกาเต้และโทบีคลีเยอร์เพราะว่าน้องหมัดนะครับเป็นความหวังเดียวที่ทำให้แฟนบอลยังมีความสุขในซีซั่นนี้ที่แทบไม่มีอะไรให้ยิ้มได้ถ้าดูตัวเลขเป็นคุณจะเห็นว่าดีอัลโลมีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกไปถึง 43% ของทีมยิงไป 6 ประตูกับแอสซิสต์อีก 6 ครั้ง รวมเป็น 12 ประตูจากทั้งหมด 28 ประตูของทีม สัดส่วนนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าเขาสำคัญกับทีมพอๆกับที่โคพาลเมอร์สำคัญกับเชลซี เออร์ลิงฮาแลนด์กับแมนซิตี้ โอลีวัสกินกับวิลล่าและคุณย่ากับวูฟแฮมตันความสำคัญของหนูเดียโลเห็นได้ชัดจากผลงานล่าสุดแถวๆนี้ครับเขายิงแฮตทริกพลิกเกมเอาชนะเซาแธมป์ตันเมื่อเดือนที่แล้ว ก่อนหน้านั้นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่อิติฮัดน้องก็โดนทำฟาวล์จนได้จุดโทษตีเสมอช่วงท้ายเกม และก็มายิงประตูชัยนาทีสุดท้าย และก็มีประตูสำคัญที่แอนฟิลด์เก็บแต้มจากลิเวอร์พูลได้อีกสถานการณ์ของทีมตอนนี้ไม่สู้ดีนักครับโรเบน อโมริมหัวหน้าผู้ฝึกสอนถึงกับต้องพูดกับทีมว่าต้องเอาตัวรอดตั้งแต่วันบ็อกซิ่งเดย์และตอนนี้ที่ไม่มีเดียโลนะครับเป้าหมายหลักคือการหนีตกชั้นใน 3 เดือนที่เหลือแม้ว่าทีมจะยังมีลุ้นในยูโรป้าและ FA ครับแต่โอกาสก็ริบหรี่ลงไปมากเพราะทีมทำประตูได้น้อยอยู่แล้วลอรี่ไวเวลวิเคราะห์ว่าการปล่อยแรดฟอร์ดและอันโตนีออกไปโดยไม่หาตัวแทนในตลาดหน้าหนาวอาจจะดีในแง่การเงินนะครับแต่ทำให้ทีมอ่อนแอลงอย่างชัดเจนตอนนี้เหลือแนวรุกตัวหลักๆแค่ 4 คนครับนั่นคือบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ยิง 5 ประตู 6 แอสซิสต์ในลีกก็จำใจต้องถอยลงมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางเพราะตัวเลือกในแดนกลางมันเหลือน้อยมากความหวังของทีมตอนนี้อยู่ที่นักเตะดาวรุ่งอโมริมครับต้องดึงผู้เล่นจากอะคาเดมี่ขึ้นมาช่วยชิโดโอบีมาตินกองหน้าวัย 17 ที่ยิงไป 12 ประตูจาก 12 เกมในทีมเยาวชนอาจจะได้โอกาสลงสนามในเร็วๆนี้หลังจากเมื่อวานนี้ได้โอกาสช้ามากแม้ว่าสถานการณ์จะกดดันนะครับแต่นี่อาจจะเป็นโอกาสให้ดาวรุ่งได้แจ้งเกิดเหมือนกับที่แรดฟอร์ดเคยทำได้ตอนอายุ 18 ซึ่งในยุคนั้นครับหลุยส์ฟานกันก็เจอวิกฤตบาดเจ็บในปี 2016 แต่อย่างไรก็ตามครับภาระในการทำประตูแทนเดียโลยังต้องตกเป็นของแนวรุกตัวอย่างอย่างฮอยลุนและโจชัวเซิร์กเซ่รวมไปถึงการนาโชที่ทำประตูได้น้อยมากในซีซั่นนี้แรดฟอร์ดที่ย้ายออกไปแล้วยังติดอันดับ 3 ของทีมในเรื่องการยิงและแอสซิสต์ด้วยผลงาน 5 ครั้งมากกว่าการนาโชและเซิร์กซี่ส่วนฮอยลุนกดไปเพียงแค่ 2 ประตูจาก 19 นัดในลีกจากการติดตามฟุตบอลอังกฤษมานานหลายปีนะครับคิดว่าสถานการณ์แบบนี้น่าเป็นห่วงมากๆนี่ไม่ใช่แค่เรื่องอาการบาดเจ็บของดีอันโลแต่มาสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการบริหารทีมที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่เป็นสโมสรที่กล้าปล่อยแรดฟอร์ดกับอันโตนีออกไปโดยไม่มีแผนสำรองทั้งที่รู้ว่าแนวรุกชุดปัจจุบันยิงประตูแทบไม่ได้บอกตามตรงเลยครับว่าถ้าไม่มีเดียโลช่วยพลิกเกมในเลนนัดที่ผ่านมาป่านนี้ก็คงอยู่อันดับต่ำกว่านี้ที่น่าเศร้าสุดๆคือตอนนี้เราต้องมาพึ่งเด็กอะคาเดมี่อายุ 17-19 ปีกันอีกแล้วใช่ครับมันอาจจะเป็นโอกาสให้พวกเขาได้แจ้งเกิดแต่มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ที่มารับแมนยูไม่ควรต้องมาเสี่ยงดันเด็กขึ้นมาเพราะความจำเป็นแต่มันควรดันขึ้นมาเพราะว่าพวกเด็กๆเหล่านี้พร้อมแล้วจริงๆถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับซีซั่นนี้แมนยูคงจบที่การหนีตกชั้นส่วนถ้วยยูโรปาลีกกับ FA คัพก็อย่าไปหวังไม่มีดิอัลโลก็คงยากแฟนผีอย่างเราคงต้องทำใจและก็หวังว่าซัมเมอร์น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างเพราะว่าถึงตอนนั้นคงต้องมาขุดคุยกันละครับว่าที่ทีมตกต่ำขนาดนี้ใครแม่งเป็นต้นเหตุกูหาไม่เจอ